สวัสดีครับพบกับผมฮาร์ทนะครับผมวันนี้ผมได้มีโอกาสส่งมอบรถ Nissan Terra ให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้านะครับมารับถึงที่บริษัทเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Nissan Terra ตัวท็อปนะครับตัวขับสี่นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าบอกว่าคุณฮาร์ทครับพอดีผมอยากได้โทนดำๆสีดำนะครับก็เลยจัดเป็นโทนดำสีดำให้นะครับก็คือเป็น Nissan Terra สีดำนะครับแล้วก็แต่งด้วยชุด Midnight นะครับและก็สำคัญลูกค้า request มาด้วยนะครับว่าฟิล์มนะครับขอเป็นแปดสิบรอบคันนะครับ เดี๋ยวนะครับก่อนที่จะไปรับชมตัวรถใกล้ๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก ห้า หก สี่ สอง นะครับฮาร์ทนะครับผม ก็ไปชมตัวรถใกล้ๆดีกว่าครับผมว่าหล่อแค่ไหนครับ ไปเลยครับ
ครับผมมาดูตัวรถใกล้ๆนะครับ ก่อนอื่นเลยให้ดู หน้าตาก่อนครับผมว่าดุดันแค่ไหนนะครับตัวนี้เป็น Terra สีดำนะครับแต่งชุด Midnight นะครับลูกค้าอยากได้ดำดุนะครับผม นี่ครับเป็นชุด Midnight นะครับก็จะมีโลโก้ คำว่า Terra สีดำติดด้านหน้าด้วยนะครับ ดำ ดุ ถูกใจลูกค้ามากๆครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น วี แอล นะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับผม ลูกค้าเห็นรถแล้วถูกใจมากๆนะครับ พาชมตัวรถครับผม ว่าสวยงามแค่ไหน นี่ครับ ก็จะเป็น ในรูปแบบ Terra ขับสี่นะครับ สวยงามมากๆครับลูกค้าชอบดำๆครับผม ก็จัด ตามคำขอครับ ฟิล์มตัวนี้เป็นแปดสิบรอบคันนะครับ นี่ครับ ไปดู ภายนอกก่อนครับผม ก็จะมีคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับโฉมหน้า หล่อมากๆครับตัวจริงเดี๋ยวผมพาไปชมภายในครับผม ครับผมพอเปิดขึ้นมาจะเจอเป็นเบาะ two-tone นะครับ คันนี้เป็นรุ่น วี แอล นะครับจะเป็น two-tone แดงดำนะครับ ภายใน Terra ผมบอกได้เลยว่าหรูหรามากครับผม หน้าจอเป็น touch screen นะครับ เก้านิ้วนะครับผม นี่ครับผม book service ให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็เป็นกุญแจนะครับกุญแจลูกค้าได้หรือสองลูกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะหลังครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นชุดพวงมาลัยที่ผมเตรียมให้กับลูกค้านะครับตัวนี้เป็นสังฆทานนะครับที่ทางบริษัทเซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับผม โดยที่ลูกค้ายังไม่รู้นะครับ นี่ครับผม สวยงามมากครับผมอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับผม มีโปรดีๆให้ลูกค้าแน่นอนครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูนะครับลูกค้าจ่ายเงินเข้าบริษัทรับรถนะครับ Nissan Terra นะครับตัวนี้เป็น วี แอล สีดำนะครับ ตอนนี้ก็ยุ่งๆในการจัดเอกสารนะครับ และในการอธิบาย เรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมพาไปดูพวงมาลัยที่ผมจัดเตรียมให้ลูกค้าครับผม นี่ครับ
ตอนอยู่กับพ่อก็เลี้ยงเยอะเหมือนกัน
รีวิวพวงมาลัยที่ผมเตรียมให้ลูกค้านะครับผม ช่วงเวลาที่ ลูกค้ากำลัง เซ็นเอกสารต่างๆนะครับ เราก็จะมีการอธิบายเอกสารต่างๆด้วยนะครับว่า ประกันตัวรถยังไงการทำงานตัวรถยังไงเดี๋ยวผมพาลงรายละเอียดข้างล่าง เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างนะครับ ก่อนส่งมอบรถนะครับ นี่ครับผม สำหรับลูกค้าผมนะครับจะได้แบบนี้ ทุกคนเลยนะครับตัวนี้เป็นสินน้ำใจจากผมนะครับที่เตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับผม นี่ก็ลูกค้ากำลัง ไหว้แม่ย่านางนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศส่งมอบรถครับผม ครับผมก็อยู่ขั้นตอนในการอธิบายนะครับ พามาดูครับ นี่ก็เป็นการเช็ครถให้กับลูกค้านะครับ เรามีการตรวจสอบทุกขั้นตอนนะครับให้กับลูกค้านะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่กำลังอธิบายหน้าจอนะครับผมพอดีลูกค้าคุยโทรศัพท์อยู่นะครับ ยังไงผมพาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ นี่ครับ ปล่อยรถแต่ละครั้งอบอุ่นแน่นอนครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เรื่องบริการนะครับ เรื่องโปรโมชั่นนะครับผมบอกได้เลยว่าติดต่อมานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ก็ตอนนี้กำลังจะถ่ายรูปกับลูกค้านะครับผม
เราได้ที่ค่ะ ไม่ไม่ไม่เอา เชิญค่ะ เป็นโทรศัพท์เรา
ตังถ่าย
เพราะว่าต้องลงไลน์
อุ้ยถ่าย
ไม่ถ่าย
เออ
หนึ่งเอายังคะ หนึ่งสองสาม สาม เดี๋ยวรบกวน ขอบคุณนะคะ
ก็เมื่อกี้นะครับ ทางหัวหน้านะครับได้ส่งมอบรูปแบบสังฆทานให้กับลูกค้านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสนุกสนุกนะครับผม บรรยากาศอบอุ่นครับ แล้วครับผม ตอนนี้ก็ลูกค้าได้ ออกจากโชว์รูมนะครับ นี่ครับบริการอบอุ่นแน่นอนครับผม อืม